ขอเชิญชวนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะทาสีพระเจดีย์ พระพุทธพรหมเจดีย์ รวมถึงพระพุทธรูปปางอุ้มบาตร และร่วมงานวันอายุวัฒนมงคล ของพระครูวรสุตเขต ทอดถวาย ณ วัดสันทราย ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา โดยตั้งกองบุญ 999 กอง กองบุญละ 200 บาท หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 545-0143-435 ชื่อบัญชีกองทุนเพื่อศีลธรรม วัดสันทราย ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญ โทร 089-852-3498 พระครูวรสุตเขต เจ้าอาวาสวัดสันทราย อานิสงส์บุญทอดผ้าป่า ทำให้มั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ทำให้ประสบความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ทำให้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ พบเจอแต่บัณฑิต กัลยาณมิตร เพราะบูชาบุคคลที่ควรบูชา ทำให้มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพศรัทธาของมหาชน ทำให้มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์ผ่องใส และมีความสุขอยู่เสมอ ทำให้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ และเข้าถึงธรรมะได้ง่าย ได้ชื่อว่ารู้จักใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญติดตัวไปในภพหน้าอย่างเต็มที่ ทำให้มีรูปงามผิวพรรณงาม ไม่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มอันประณีต และเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป เมื่อละจากโลกมนุษย์แล้วจะได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์